ตึกเลยว่าเกากันนานแล้วก็ดับครับ มันเลยเลย
ฮะ
ต้องเกาไหมเนี่ย
อะไร
แบบเนี้ยต้องเกาป่ะ
เกาดิ เกาดิ มันจะได้
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ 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 บ้านทั้ง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม คิดถึงกันไหมเอ่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ส่งให้กินหน่อยเพื่อนรัก ส่งให้กินไม่ได้ พี่ชาซื้อเปล่า ผมจะได้มีตังค์ไปซื้อกล้องตัวใหม่ ผมให้นี่หมดเลยพี่ชา ให้กล้องผมตัวหนึ่ง ให้กล้องผมตัวหนึ่ง ผมจะได้ไปถ่ายคลิป เดี๋ยวผมให้เห็ดมื้อนี้หมดเลย พี่ชาเอาเปล่า 9,900 พี่ชาเอาไหม โอ้ ขาวมากเห็ด เสียมฟ้าร้อน 20 ได้ 20 นี่ยังไม่พอค่าเหล้าพี่ชาเลย ค่าเหล้าพี่ชาเยอะกว่านั้นอีก
โอ้ย ดูดีกว่า
สวัสดีครับทุกคน ใครที่เข้ามาแล้ว
คนเท่าไหร่ได้ก็เต็ม
คือพยอมีแต่บานๆ ทั้งนั้นเลย โลกนี้ ชบุชบิชบุ สวัสดีครับ พระไตรก็ได้ให้มาเชยๆ ด้วย
ฮะ
คิดถึงนะต้าบอ
อะไรอะไร มีพูดใช่เปล่า
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พาไต่มูลฮิปูบอ ไปตรอบอ ลฮิปูบอ ก็นอพากูบ่คีบา แล้วค่ะ กิกูบ่คีฮิปูบอ ตามมือกิวต้องฮิปูบอ ตุวินี่มาตะวินี่กะตอน ก็นะเลย นบะก็ตอนนั้นมีบะ ตุวิมาดีกะตอนนะ ตุวิมา ตุวิพากะตานะ
เข้าไป ปิดเดี๋ยวนะ ปิด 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 ปิด
ถ้าไต่มึกกอกินเนื้อปื้อบอ ขอกินเนื้อกี ขายเห็ดเหรอ ไม่ได้ขายครับ ไม่ได้ขายนะครับ พาไต่มึนปืนปื้อไปแต่รอบอยก็ก้อนอะไรไปบ่แหละ จอดปื้อกินเนื้อบ่
เข้ามา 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 ปิดเดี๋ยวนะเนิน เฮ้ย เอาเข้ามา ไม่เข้ามา
พากินเนื้อกี พี่อามี่เต้ สวัสดีพี่อามี่ครับ สวัสดีพี่อามี่ โห ไม่ได้เห็นพี่อามี่นานแล้วนะเนี่ย เป็นไงบ้าง สบายดีเปล่า โห พี่อามี่ไม่ได้มาคอมเมนต์นานแล้วนะเนี่ย นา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  เจอ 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 ครับผม เห็ดสวนผึ้งครับ เป็นเห็ดที่อร่อยที่สุดในประเทศนะครับ เป็นเห็ดที่มีรสชาติดีที่สุดในประเทศนะครับ ผมบอกเลยเห็ดสวนผึ้ง เห็ดภูเขาไฟนะ สวนผึ้งนี่มีภูเขาไฟนะ เพราะว่ามีบ่อน้ำร้อนนะครับ เห็ดที่อร่อยที่สุดในสวนผึ้ง อร่อยที่สุดในประเทศครับ เห็ดโคนสวนผึ้ง ราคาก็แพงนะครับผม มีใครสนใจไหม อันนี้ผมรับมาโลละ200เนี่ย ผมรับมาเนี่ยโล8ขีดเนี่ย400นะครับ ผมรับมาโล8ขีดเนี่ย400แล้วผมเกาเนี่ย ผมเกาขาแล้วนะครับผม มีใครรับไหมครับมีใครจะรับต่อไหม เดี๋ยวผมนึ่งให้ผมนึ่งให้เสร็จ ผมไม่ได้ไปต้มนะเอาไปนึ่งให้มันสุกนะครับให้มันไม่ให้มันเสียแล้วก็เดี๋ยว ผมส่งไปให้ไม่ต้องล้างด้วยครับผม มีใครจะรับต่อไหม มีใครจะรับต่อไหมครับพอดีพรุ่งนี้ ผมเข้าไอ้นั่นพอดีเลยวะ เข้าตัวอำเภอนะครับผมพอดีเลย ไปโรงพยาบาลพอดีเลยมีใครจะรับต่อไหมจ๊ะ มีใครรับต่อไหม อันนี้เขาเรียกเห็ดรวมนะครับเห็ดรวม มีตั้งแต่ดอกบานดอกคอม ดอกตูมนะครับ ถ้ามีใครรับต่อเนี่ยเดี๋ยว ผมขายให้นะ ถ้าใครมาหลังจบไลฟ์ไม่มีแล้วนะครับ หลังจบไลฟ์ก็ผมเก็บไว้กินเองแล้วล่ะ ปีนี้ หาเห็ดได้แต่เห็ดดอกเล็กนะเห็ดดอกใหญ่หาไม่ได้เลย อันนี้ได้แต่เห็ดอันนี้ได้ดอกใหญ่ไปซื้อเขามานะ ซื้อน้องชายมาเมื่อกี้นะ น้องชายไปหาได้ซื้อน้องชายมา รับครับ ฟรีไหมฟรีครับผม ฟรีครับพี่ชาพี่ชาฟรีหมดแหละ พี่ชานี่ฟรีหมดแหละไม่เคยคิดจะออกตังค์เลยนะพี่ชา หัดออกตังค์มั่งขี้งกไปไหนจะเอาตังค์ไปไว้ตายไปก็เอาไปไม่ได้ตังค์อ่ะพี่ชา นะ อย่าขี้งกไปไหนล่ะ ตายไปก็เอาไปไม่ได้แต่ตอนที่ยังไม่ตายนี่ก็หาจังๆเลยนะ ใครมันเหมือนดินลูกหลางเลยวะ <sighs> เก็บให้เมียกับลูก พี่ชามีเมียกับลูกคนเดียวเนอะคนอื่นนี่ไม่มีเลยเนอะ นะพี่ชาเนอะ เจนเจนเจน จึงโตตึงตึงโตตึงตึง ตึงตึงโตตึงตึงโตตึงตึง ดอกใหญ่ๆเบิ่มเทิม คุณชาจะเอาแต่ของฟรีใช่ครับ คุณชาเนี่ยจะเอาแต่ของฟรีไม่รู้จักเลย ว่าไปหามาเนี่ยเหนื่อยแค่ไหน ต้องขึ้นเขากี่ลูก รู้ไหมวันนี้ผมเดินขึ้นเขา3ลูก ไปตั้งแต่8 โมงกลับมาถึงบ้านบ่าย 2ข้าวก็ไม่ได้กินได้กินแต่น้ำ นั่งพักก็ไม่ได้นั่งเพราะว่าต้องหาเห็ด ชารู้ไหม เหนื่อยมากกว่าจะได้เห็ดแต่ละดอกเนี่ย จริงๆอันนี้ผมไปซื้อมานะแต่อันเนี้ย ของผมนี่อยู่นี่ของผมอยู่นี่ของผมนี่ผมไว้กินนะฮะ ของนี้ผมไว้กิน นู่นของผมอยู่นู่น นู่นครับล้างเรียบร้อย ส่วนอันนี้ถ้ามีคนสนใจผมก็ขายนะ เดี๋ยวผมล้างให้เสร็จผมนึ่งให้เสร็จเลย ผมซื้อมา400บอกตรงซื้อมา400ขายต่อนะครับ ผมนึ่งให้เสร็จเลยแล้วผมแพ็คส่งให้นะครับ นึ่งเสร็จแล้วก็แพ็ค ถ้ามีคนรับนะสวัสดีครับผม สวัสดีพี่สุพรรณ สุพรรณ สุพรรณษาใช่ไหมจ๊ะถ้าอ่านไม่ผิด นี่ครับเราเกาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็ไปแช่นะครับผมเดี๋ยวมันก็จะขาว ขาวอวบๆ ไปซื้อมา ซื้อต่อเปล่า400 ယချီလံဘၣ် ယကုၢ်လံလူန့ၣ် อันนี้ซื้อป่า 400 จะได้ไม่ต้องกาว จะได้ต้องล้างละ แต่ถ้ากาวก็อีกราคาหนึ่งนะ แต่ละคืนคืนนี่ป่ะ เดี๋ยวเมื่อน่ะ နဘဲထီၣ်ဝဲလၢခုလၢဖးထွဲကူၣ်ကၠီတထုးညါမး ဖးဆလါထိးခုယမုၢ်ကု ဖးဆလါဟံၣ်ယကွၢ် န့ၣ်ဒီး န့ၣ်အတူၢ်တပူၤ ဒီးဘၣ်တလၢ်န့ၣ် สวัสดีเต้ สวัสดีพี่อ้อยครับ สวัสดีพี่อ้อยจ้า สวัสดีจ้ะ อันนี้ตุมๆ นะฮะ เขาเรียกเห็ดรวม เดี๋ยวต้องไปแช่น้ำครึ่งชั่วโมงนะ ครึ่งชั่วโมง เห็ดพวกนี้มันก็จะหลุด แล้วก็เราก็ไปขัดอีกทีนึง เราก็ไปขัดอีกทีนึง การซื้อเห็ดนะ โลหนึ่งนะ ผมบอกเลย แค่เราเกาดินออกนี่ก็หายไปเกือบครึ่งกิโลแล้วนะ เฉพาะแค่ดินก็ครึ่งกิโลแล้วมั้งเนี่ย มันเป็นของดีที่มีแค่ 1 ปีครั้ง น่ากินจังเลย ที่ไหนคะ สวนผึ้งครับ ขายไหมเห็ด ซื้อไหวปะครับ นี่ผมให้หมดนี่เลยนะเนี่ย เนี่ยผมซื้อมา 400 หมดเนี่ย ผมซื้อมา 400 ผมให้พี่ 600 ผมเกาให้พี่เสร็จ พี่เอาไหม ขอค่าส่ง 50 บาท เดี๋ยวผมขอ 600 600 พี่ เอาไหม เห็ดโคนดอกใหญ่นะ ไม่ใช่ดอกเล็กนะ น่ากินจังเลย ที่ไหนคะ เห็ดสวนผึ้งครับ เห็ดโคนสวนผึ้งเป็นเห็ดโคนที่มีรสชาติดีที่สุดในประเทศนะครับผม การันตีจากเจ้าสัวหลายๆ คนนะครับ ที่กินเห็ดโคน เขาบอกว่าเห็ดโคนสวนผึ้งอร่อยที่สุดนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาการันตีกันยังไงนะ เขากินกันยังไงว่ามันอร่อยสุด เขาบอกรสชาติมันดีสุดนะ แต่ไม่ใช่อร่อยสุดหรอก รสชาติมันดีกว่าที่อื่นนะครับ มีใครสนใจไหม 600 บวกค่าส่ง 50 ผมเกาให้เสร็จปุ๊บ ผมล้างให้ ซีลสุญญากาศให้ เอาจ้า โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมส่งให้พี่นะ ทักไลน์มาหน่อยจ้าพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมส่งให้นะ ถ้าพี่อยู่กรุงเทพ ผมส่งพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็ถึงแล้วครับ ถ้ากรุงเทพอะ ไม่เกิน 2 วันครับ ส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่ะ พี่อยากให้ผมส่งกับขนส่งอะไรจ๊ะ พี่อ้อยจะให้ผมส่งกับขนส่งอะไรครับพี่ พี่จะให้ผมส่งกับขนส่งอะไร บอกได้นะ แต่ถ้าไปรษณีย์นี่มันจะช้าหน่อย ผมจะทำพี่อ้อยอย่างดีเลยจ้า หรือน้องยาวนี่มอ หรือน้องยาวหรือพี่ออสก็ท่ออาอาเนี่ย แล้วที่เวลาพี่เสือเนี่ย ปีนี้ขึ้นไหม เซเกอร์ครับผม ครับ พี่มิ้นอยู่ไหนจ๊ะ พี่มิ้นนอกคือก่อ แค่ว่าจะชื่อนี่นะ ก็คือดีกว่าที โป่งแห้ง โอ้ย โป่งแห้ง เอ้ย พี่มิ้น เดี๋ยวผมเอาเห็ดไปให้ถ้วยหนึ่งนะ แต่อันนี้เห็ดนี้เห็ดคนดอกเล็กนะ เพราะว่าเห็ดคนดอกใหญ่ผมขายให้พี่อ้อยละ แต่ว่าเห็ดคนดอกเล็กผมมีอยู่ นี่พี่มิ้น พี่มิ้นกินไหมจ๊ะ เดี๋ยวหนูต้มให้ แล้วก็หนูเอาไปให้จ้า ที่นี่ปลอมเนอะพี่
อันนี้ชนะต้าเหรอ
อันนี้ซื้อ อันนู้นน่ะจะไปหาเอง
อันนี้ซื้อ
ไม่ได้หาคนเดียวด้วย สองคนกันลูก
อันนี้ซื้อของใคร
ของไอ้หลง
ตลอด ไว้นะ ตลอดที่เชียว
พอจะกู้เอาไว้ มันอยากเล็บบล็อก อยากเล็บบล็อกคิมอย่างนี้แต่ปุ๊บ
ดอ ซื้อไปซื้อหาที่นอนรอดอ
มันอยู่เขาหากันเขาไม่ขึ้นสูง ไปดูทอดอุเพว่ามีหรอ
ก็นั่นแหละ เอาขึ้นสูงมันเนี่ยแกเปิดที่นอนรอดอ่ะ
แล้วโทรว่าไปหาเนี่ย พัชราโทรมาให้เมื่อกี้ ทั้งตุ่มทั้งบานถุงไปเลย เยอะกว่าเราไปหาวันนี้
เอาวันนี้ก็อัน
อะไรเลย อะไรเลยบ้านลูกบวย ลูกบวยยอนเนี่ย แล้วไปตรงที่เราไปนั่นแหละ แต่ว่าเห็ดมันเมื่อเช้ามันเพิ่งตูมไง เห็ดเมื่อเช้ามันเพิ่งตูมเอง
มาแล้ว กวยลำพาจะบ่เขียตาปือคู่นะ ระหว่างพี่พระบิดาน่ะ ปือพระดวลบเลิกตัวอยู่ แล้วเนี่ยค่ะได้เทเรียนนี่
ตะท่อมา แล้วตอนนี้มันยังกอดที่บ่กอดได้อยู่หมอ แล้วก็จู่ๆ เนี่ยบ่า
จู่ๆ เดี๋ยวบ่าที่ล็อกที่นี่
ท่อก็ขึ้นไหม
จะได้ที่งาบ่า แต่นี่เนี่ยได้ถือได้ต้นบอสบอสเนี่ย
มาให้ กทม. นะ โอ้ ไปไม่ได้ครับพี่ นี่แหละแท้แต่พระแท้กูหมอ น้องไปถอวากิจบแพ้มือกือเนี่ย แต่บุพาด้วยเนี่ย เลยกิเลส เลยเทกิเลสบวยย่อล่อเนี่ย บ่ได้ที่เป็นเนาะ มีบาผู้แท้กูน่ะหมอ พระแท้กูน้องไปถอวาเลยเทอากิมกือ พระฉลาด